วันนี้ต้องวิเคราะห์ ถึงการปั่นกระแสจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือรัฐบาลงูเห่า ว่าเป็นเพียงมาตรการปั่นกระแสป่วนเมืองหรือลวงโลกเท่านั้น การปั่นกระแสเรื่องนี้เกิดขึ้น ในช่วงเวลาใกล้กับวันเวลา ที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งคงเป็นวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ เหตุผล ในการปั่นกระแสจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย มีสองเหตุผล เหตุผลข้อแรกก็คือจะมีสสจากขั้วรัฐบาลเก่า 188 คน โหวตให้ เหตุผลข้อที่สอง จะมีสว 250 คนโหวตให้ เมื่อรวมกันแล้วก็จะมีเสียงมากกว่า 376 เสียง ได้นายกรัฐมนตรี แล้วก็ไปซื้องูเห่ามา 70 ตัว ก็จะเป็นรัฐบาล ได้ เหตุผลทั้งสองข้อนี้เป็นเรื่องฝันกลางวันตอนเที่ยง หรือเหมือนกับการยืนแก้ผ้ากลางสนามหลวง ไม่มีฐานะของความเป็นจริงเลย ข้อแรก ที่ว่าจะมีสสขั้วรัฐบาลเดิม 188 เสียงโหวตให้นั้น ในวันเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ปรากฏชัดแล้วว่า ขั้วรัฐบาลเดิมมีเสียงเหลืออยู่เพียง 105 เสียงเท่านั้น ไม่ใช่ 188 และในจำนวนนี้ก็ปรากฏชัดว่า 77 เสียง งดออกเสียง นั่นก็หมายความว่ามีการแยกตัวออกไปเป็นขั้วที่3แล้วเขาจะไปร่วมกับใครหรือจะงดออกเสียงต่อไป ก็ไม่รู้แหละแต่อ้างเขาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น จะไปหาเสียงมาให้ครบ 188 เสียงตามข้ออ้างได้ที่ไหน หรือแม้ได้มาก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรอยู่นั่นเอง คือไม่ถึง 250 ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่ทันได้ คณะรัฐมนตรีถวายสัตย์เขาก็ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจค้างไว้ก็จบไป เหตุผลข้อที่สองที่ว่าสว 250 คนจะโหวตให้นั้น เรื่องนี้ไม่เป็นไปไม่ได้เลย พูดเหมือนกับว่าคนไทยหูหนวกตาบอดไม่ได้ติดตามข่าวสาร ตอนนี้ไม่มีใครอ้างได้นะครับว่าสามารถคุมเสียงสว 250 คนได้ เหตุผลข้อที่หนึ่งสวโดยตำแหน่ง 6 ท่าน คือผู้บัญชาการเหล่าทัพ 3 ท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุดปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านแถลงชัดเจนแล้วว่าท่านไม่โหวตให้กับแคนดิเดตคนใดเพราะท่านวางตัวเป็นกลางซึ่งยังมีสวในเครือข่ายของท่านจำนวนหนึ่งที่จะไม่ออกเสียงด้วยเพราะฉะนั้นจึงนับกลุ่มนี้เข้าไปใน 250 ไม่ได้ ต้องตัดออก พวกที่สอง ก็คือสวฝ่ายประชาธิปไตย ที่เขาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาจะโหวตให้คุณพิธาซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ25คนแล้วกลุ่มนี้ก็จะนำมารวมใน250ไม่ได้ต้องตัดออกไปอีกและที่จะประกาศตัวเพิ่มเติมหรือที่ยังไม่ประกาศเท่าไหร่นี่ไม่รู้พูดไม่ได้ เหตุผลข้อที่3สวที่มาจากการเลือกตั้ง50คน ท่านเหล่านี้ เป็นคนในพื้นที่จังหวัดต่างๆได้รับเลือกเพราะได้รับการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อจากสสในพื้นที่ วันนี้ ใครมีพวกใครก็ไปช่วยพวกนั้น50คนนี้จึงไม่สามารถอ้าง มารวมเป็นพวกตัวเอง50คนได้อีกต่อไปแล้วอย่างน้อย 30-40 คนก็จะไปโหวตให้กับ พรรคการเมืองเพราะฉะนั้นอ้างไม่ได้ นอกจากนั้นสวทั่วไปนะครับ ที่เขาได้เข้าร่วมรัฐพิธีรับฟังพระราชกระแสเมื่อวันรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาให้ทำหน้าที่ เพื่อชาติประชาชนเขาจะตัดสินใจอย่างไร เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วสว250 คนเอามาอ้างเป็นฐานทางการเมืองในการเลือกให้เป็นนายกเป็นไปไม่ได้ครับด้วยเหตุนี้รัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ปั่นกระแสกันในวันนี้จึงเป็นเรื่องเพ้อฝันอย่างยิ่ง แล้วเราจะได้เห็นกัน